แม่งัดสุรสิทธิ์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แม่งัดสุรสิทธิ์นะครับ
ก็ไม่รู้อะไรทำให้เราต้องผ่านมาพบและเจอวันและคืนยังคงคิดถึงเพียงเธอใจหนอใจมันยังคงฝันละเมอและเพ้อจนหมดใจคือวันและคืนที่พ้นไปหัวใจเจ้าเอ๋ยเคยรับฟังกัน ในเธอ ว่ามีแค่ฉันและมีแค่เธอที่อยู่ด้วยกันเท่านั้นในโลกใบนี้มีเพียงแค่เราที่อยู่ด้วยกันสองคนกระซิบฉันเบาๆเอาสิ่ง
ว่าไงแล้ว วันนี้เป็นวันศุกร์ ของเดือนกุมภาพันธ์นะครับเพิ่งผ่านวาเลนไทน์มาได้ไม่เท่าไหร่ ก็ สามหนุ่มสามมุมเนาะ หนีรัก มาพักใจที่แม่งัดเขื่อนแม่งัดอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็รู้สึกว่า อืมมาก็ก็ดีครับบรรยากาศดีแต่ว่าไม่ได้ดั่งใจที่คิดไว้ ก็เลยชิลๆกัน กินเบียร์กันอยู่ก็มีผมเนาะผมเดย์ แล้วก็จีนะครับ แล้วก็คนถ่ายปั๊มนะครับ ตอนนี้พวกเรา ถ้าถามว่ามีงานไหมเยอะครับ แต่ไม่อยากทำครับ งานที่ห้องเรียนครับไม่สนใจมาเที่ยวกัน ทั้งที่จะส่งอาทิตย์หน้าแล้วสอบด้วยไม่สนครับ ไม่มีสนไม่มีใครไม่มีสื่อ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้จะเอาไปลงใน Facebook นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นก็ ก็ฟังแล้วก็ชมกับธรรมชาติที่พวกผมสัมผัส ว่ามันต่างจากที่พวกคุณนั่งทำงานหน้าคอมแล้วทำหน้าเคร่งเครียดกันว่า ผมชิลครับ
ยาหายไปไหนวะ แก้วมา
ฉันแค่เธอด้วยกันเท่านั้นในโลกใบนี้แค่เราด้วยกันสองคนกระซิบฉันเบาๆเอาสิ่งไม่ต้องอายว่าเธอรักฉัน